เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว NITCHANAN YOUNGUN ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านปากพญา ขออนุญาตในการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ระดับปฐมวัย รหัส ศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่ง ในนวัตกรรมครั้งนี้ได้ดำเนินตามกระบวนการทั้งหมด หก ขั้นตอน โดยมีขั้นตอนดังนี้ การรวมกลุ่ม ข้าพเจ้าได้รวมกลุ่มทั้งในสถานศึกษา เป็นจำนวน สาม กลุ่ม ร่วมกันค้นหาปัญหาและเป้าหมาย เพื่อแก้ไขหรือพัฒนาให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย ขั้นที่สาม ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหา ความจำเป็นต้องแก้ไขเป็นพิเศษ โดยมีการใช้นวัตกรรมในการแก้ไข และขั้นที่สี่ การออกแบบกิจกรรมแก้ปัญหา โดยออกแบบกิจกรรมแลกเปลี่ยนและเสนอแนะในวง พี แอล ซี ทั้งหมด สาม รอบ รอบละ สาม ครั้ง รวมทั้งสิ้น เก้า ครั้ง ขั้นที่หก การนำสู่การปฏิบัติ ได้มีการสังเกตการสอนและเยี่ยมชั้นเรียน ในการออกแบบนวัตกรรม ได้มีการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนมีพื้นฐานหรือไม่ ปรับพื้นฐาน เพื่อดำเนินการออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านการสืบสอบ ทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ เรื่องวัฏจักรข้าว ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต สำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านปากพญา และได้ดำเนินการโดยมีให้คำปรึกษา จากการนิเทศภายในของสถานศึกษา ดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสร้างผล ในขั้นตอนการดำเนินการออกแบบ ข้าพเจ้าได้ใช้รูปแบบการสอนของ เอ็ดดี้ โมเดล มาบูรณาการร่วมกับพฤติกรรมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษาของดอกเตอร์ขจรศักดิ์เขียวน้อยและคณะ เพื่อสร้างแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมงที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โดยในกิจกรรมได้บูรณาการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลจากระบบ โอเบค คอนเทนต์ เซ็นเตอร์ ประเภทวิดีโอ และสื่อจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ประเภทวิดีโอ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้ง แปด ข้อ คิดเป็นร้อยละร้อย พร้อมทั้งมีผลงานชิ้นงานภาระงานที่ได้ปฏิบัติในช่วงกิจกรรม และมีการเผยแพร่ผลงานนักเรียนที่ได้ร่วมกิจกรรม และรางวัลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้มีการเข้าพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรม การเป็นต้นแบบที่ดี ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในรอบสองปีเข้าร่วมรับการอบรมผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ทั่วไปและอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรอง การพัฒนาตน การสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย การประชุมปฏิบัติการเรื่องเรียนเล่น เสริมทักษะเด็กด้านคณิตศาสตร์ อบรมโครงการพัฒนากระบวนการจัดประกอบการจัดการเรียนรู้ ด้านทักษะ ข้าพเจ้าได้ให้ส่งเสริมให้นักเรียนคิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น และด้านเจตคติ ข้าพเจ้าส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งแปดข้อ และ ส่งเสริมคุณลักษณะของค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ เรื่องวัฏจักรข้าว ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตสำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่ สาม โรงเรียนบ้านปากพญา ผลปรากฏว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเรื่องวัฏจักรข้าว สูงขึ้นกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัย